สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Natty BuffetLadyFirst นะคะ วันนี้นะคะ แนทก็มีครีมกันแดดที่แบบโอเคอะ the best อะคือชอบ คือใช้เองแล้วชอบมาก คือรักเลยนะคะ ครีมตัวนี้มันชื่อครีมว่าอะไร นี่นะคะ ชื่อครีมว่า บอนซ์ ซัน ครีม ver เก้าสิบเก้า by aliz นะคะ เป็นครีมกันแดดที่ มันแบบ โอเคอะ อยากเห็นละสิว่าข้างในมันเป็นยังไงแก อยากเห็นอยากเห็น ข้างในนะคะ ข้างในของครีมตัวนี้นะคะ จะเป็นกระปุกแบบนี้นะคะ กระปุกสีดำกริบเกรยูเรกานั่นเองนะคะ ข้างในเนื้อครีมมันจะเป็นครีมเนื้อยังไงอะอยากเห็นจังนะคะ เป็นครีมที่มีความหอม ละมุนนะคะ เห็นไหมคะว่า เราเนี่ยใส่ใจท่านผู้ชมขนาดไหน ใส่ใจในการเลือกใช้สินค้าของเรามากขนาดไหนดูฝาสิคะ นี่เห็นไหม คือแบบปิดเปิดปิดเปิดเออไม่ใช่นะคะ เพราะเพราะว่ามันแบบเราใส่ใจเรื่องความสะอาดมากเป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ข้างในครีมนะคะจะเป็นครีมเนื้อแบบนี้ ซึ่งเป็นครีมเนื้อซิลิโคนนะคะ เป็นครีมเนื้อซิลิโคนข้างในจะเป็นครีมแบบยุ่นๆแบบนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะ นี่เป็นครีมเนื้อยุ่นๆแบบนี้เห็นไหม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 แฮ่เสร็จปุ๊บ ลองทาสิว่ามันจะเป็นยังไงนะคะนี่ก็จะมาลองทากับแขน ลองทากับแขนนะคะ ดูตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทาให้ดู นี่ เป็นครีมที่บางเบา เกลี่ยง่าย ไม่เหนียวเหนอะหนะไม่หนักหน้า ไม่มันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือกันน้ำกันเหงื่อได้ดีเลยทีเดียว เออ เห็นไหม คือแนทอะแบบทาครีมตัวเนี้ยตั้งแต่เช้าแล้วตอนนี้คือเย็นแล้วอะแก ครีมก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม สวยเหมือนเดิม บริ้งด้วย เออ แล้ว ทีนี้ สำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่บอกว่า โอ้ยป้าแก่แล้วอะเนาะ อายุเยอะแล้วใช้คงไม่เหมาะ ไม่นะคะ ครีมตัวนี้สามารถที่จะเติมร่องแบบปกปิดร่องลึกของเรา ไม่ว่าคุณจะมีร่องลึกข้างแก้ม ร่องลึกใต้ตา ร่องลึก หรือว่าเป็นรอยตีนกาค่ะ ก็จะสามารถปกปิดได้ดีเลยทีเดียวนั่นเอง อ๋อ แล้วสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่อยู่ในวัยเรียนหรือว่ากำลังเรียนอยู่ค่ะพี่ แต่ว่าจะโบกหนาๆไป จะโบกหนาๆไปเรียนก็ไม่ได้อะไรเงี้ย ตัวนี้นะคะ ไม่หนา ไม่ ไม่หนาแล้วก็ไม่ทำให้รู้สึกว่าหนักหน้าอยู่ได้ตลอดทั้งวันนะคะ เหมาะสำหรับน้องๆทุกเพศทุกวัยเลยทีเดียว ที่สำคัญนะคะ เหมาะสำหรับทุกสภาพผิวหน้าเลย ไม่ว่าน้องเนี่ยจะเป็นคนแบบ เฮ้ยพี่คะ หนู หนูแบบหน้ามันค่ะ ทาครีมแบบแล้วอยู่ได้ไม่ตลอดทั้งวัน หมดปัญหาแล้วก็หมดกังวลเลยค่ะ แค่ครีมบอนซ์ ซัน ครีม ver เก้าสิบเก้า by aliz แค่ตัวเดียวนี่ เอาได้อยู่หมัดตลอดทั้งวันเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะก็สามารถเข้ามาหาซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท buffetladyfirst ดอท คอม นะคะ หรือหรือว่าจะ เข้ามาดูมาดูก่อน มาเที่ยวชมก่อนก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะแนทก็ขอลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเนี่ยแนทมีครีมตัวไหนที่จะมารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ ก็รอติดตามชมนะคะ แต่ว่าวันนี้อย่าลืมนะ อย่าลืมบอนซ์ ซัน ครีม ver เก้าสิบเก้า นะ ครีมกันแดดที่ดีเลยทีเดียวเลย โอเคนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ